สวัสดีค่ะ พบกับแม่หมอนางไหมไพ่ยิปซี กับ อี พี ที่สิบสามนะคะ วันนี้จะมาทำนายในหัวข้อเรื่อง คนที่เราแอบรักแอบชอบ จะมีโอกาสได้สมหวังกันไหมคะ จะมีโอกาสได้คบกันไหมนะคะ คนที่เราแอบรักแอบชอบแอบแอบส่องนะคะ จัดให้ตามคำขอนะคะ มีเม้นต์มานะคะ อยากจะทราบนะคะ ในหัวข้อ กับคำที่ว่า คนที่เราแอบรักแอบชอบเนี่ยจะมีโอกาสได้คบกันไหมคะนะคะ และ ความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรต่อไปนะคะ ก็เช่นเคยนะคะ เช่นเคยค่ะ เลือกไพ่ ไพ่มีอยู่สามกอง กองที่หนึ่ง กองที่สอง กองที่สาม นะคะ ว่าด้วยเรื่องความรักค่ะ ว่าเราจะได้คบ กับเขาไหม เขาคนนั้นน่ะ ที่เรานึกถึงนะคะ คงจะเลือกกันได้แล้วนะคะ มาดูกองที่หนึ่งกันเลยค่ะ กองที่หนึ่ง <laughs> Page of Cups นะคะ Strength ห้าดาบค่ะ King เออไม่ใช่ King Knight of Pentacles King of Cups นะคะ สามดาบ คนที่ เราแอบรักแอบชอบเขาอยู่นะ ตอนนี้นะคะ เนี่ย เราเนี่ยไปแอบรักแอบชอบเขานะคะ ก็เป็นผู้ชายที่ใจดี หรือว่าถ้าเป็นผู้ชายดูอยู่เขาก็เป็นผู้หญิงที่ใจดีนะคะ ส่วนเราเนี่ยเป็นคนที่ เออ เขาเรียกว่า มันเป็นไพ่ของการกระทำนะคะ หมายถึงว่า การกระทำที่เรา เรานึกเราคิดเราชอบเราชอบคนเนี้ย ก็เหมือนว่าคนนี้เขาก็เป็นคนที่จิตใจดีเขาก็มีมิตรไมตรีที่ดีนะคะ แต่เราไม่กล้าค่ะ เราไม่กล้าเปิดใจ นะคะ เราแอบชอบเขาเหมือนกับแบบ ส่องเขาอยู่ ชอบเขารักเขานะคะ เอ่อถามว่าจะได้คบกันไหมนะคะ ถ้าเราใจกล้านะคะ เราเดินหน้าเลยลุยลุยลุยเลย เข้าไปทัก เข้าไปคุย เข้าไปจีบเลยค่ะ สมัยนี้ผู้หญิงเขาจีบผู้ชายกันก่อนก็มีเยอะแยะไปนะคะ ก็ตามสมัยนะแต่ แต่ลึกๆแล้ว เราจะไม่กล้า เราก็แค่ได้แต่มอง เราไม่กล้า เรากลัวเขาจะ ปฏิเสธปฏิเสธอะไรหรือเปล่าเนาะ เข้าไปเลยค่ะ เขาเป็นคนดี ใจดี ไม่มีพิษมีภัยอะไรแล้วค่ะ คำถามตรงประเด็นก็คือ คนที่เราแอบรักแอบชอบเราจะได้คบกันไหม คืออยู่ที่ว่าเราจะกล้าเข้าไปจีบเขาไหมจะกล้าเข้าไปทักเขาก่อนไหมอะไรเขาก่อนไหมนะคะถ้ากล้าเข้าไป ก็ น่าจะเป็นไปได้ และความสัมพันธ์นะคะถ้าสมมติว่าความสัมพันธ์ จะเป็นอย่างไรต่อไปก็ถ้าสมมติว่าเรา ไป ยื่นมิตรไมตรีให้เขาแล้วเนี่ยนะเราเดินทางไปยื่นมิตรไมตรีให้เขาแล้วความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรต่อไป นะคะ ยื่นมิตรไมตรี ขั้นแรกยื่นมิตรไมตรีขั้นที่สอง ถึงขั้นที่สามแล้ว อาอาจจะเป็นถึงช่วง ช่วง ที่จะต้องเลือก ความสัมพันธ์จะพัฒนาไปเรื่อยๆนะคะ ความสัมพันธ์กับคนที่เราแอบชอบเนี่ยแต่เราจะต้องเป็นคน เริ่มก่อน นะคะเราจะต้องเป็นคนเริ่มก่อน และเราเริ่มไปเรื่อยๆสักพักหนึ่ง ก็จะมีเรื่องของการจะต้องตัดสินใจ เราเองที่จะต้องตัดสินใจเลือกใคร คือมันมี ผู้ชายสองคนน่ะเนี่ยถ้าเกิดผู้ชายดูก็คืออาจจะเป็นตัวแทนของผู้หญิงนะคะผู้หญิงสองคนว่า เรา เราไม่รู้จะเลือกใครอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยเป็นประมาณ ว่าดาบปักอกเป็นรักสามเศร้าอะไรประมาณนี้นะคะ อืมความสัมพันธ์อันนี้คือความสัมพันธ์อันนี้ก็คือความว่าเรามีโอกาสจะเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้ค่ะ เราก็เราคบกันได้ นะคะลองคบกันดูก่อนอย่าเพิ่งไปว่าเรื่องความที่ไม่ดีเลยเราอาจคบไปแล้วเราจะดีก็ได้อาจจะมีความสุขทางใจก็ได้อาจจะเป็นพลิกล็อก ก็ได้นะคะอย่าไปคิดมาก ชอบก็คือชอบรักก็คือรักนั่นแหละค่ะ ความรักก็เป็นสิ่งที่ดีสิ่งที่ไม่ตายก็ขอเป็นกำลังใจในกองที่หนึ่งนะคะขอให้สมหวังในความรักค่ะ อี พี นี้รู้สึกแม่หมอจะเหนื่อยๆนะคะแม่หมอเป็นโรคหอบค่ะ ไม่ค่อยสบายเรามาดูกันกองที่สองนะคะกองที่สองตาแล้วโอ้ หกดาบนะคะ สามไม้เท้า แปดไม้เท้านะคะ King of Wands Justice และก็เก้าดาบ เก้าดาบก็คือปวดหัว นะคะ ถามว่าคนที่เราแอบรักแอบชอบเนี่ย จะมีโอกาส ได้คบกันไหมนะคะ สิ่งที่เรารอคอยจะได้มีการพัฒนานะคะ ช่วงนี้ก็เหมือนเรากำลังส่องเขาอยู่ เนาะส่องเฟซส่องไลน์อาจจะได้คุยกันแล้วนะคะเนี่ยอาจจะได้คุยกันแล้ว นะคะเนี่ยมีการดำเนินต่อไปมีมีการดำเนินต่อไปแล้วสิ่งที่เรารอคอยแอบส่องแอบชอบเขาอยู่เนี่ยจะมีการพัฒนา ก็หมายถึงว่า เออสักพักหนึ่งอะค่ะ สักพักหนึ่งเราถึงจะได้คบกันก็คุยกันไปก่อนในแชทในไลน์อะไรก็ว่ากันไปนะคะหรือยังไม่ได้คุยกันแล้วก็ส่องๆอยู่ก็อาจจะมีการ ติดต่อมานะคะอันนี้ก็หมายถึงว่าสักระยะหนึ่งอะสักพักหนึ่งอะไม่รู้ว่านานแค่ไหนอะ สองสามเดือนอะไรอย่างเงี้ยสองสามปี บางคนในบางคนนะคะ บางคนสองสามปีมันอาจจะช้าไปเนาะอู้สมัยนี้เดือนสองเดือนสักอาทิตย์สองอาทิตย์ส่องกันไปก่อนก็อาจจะคุยกันก็ได้นะคะมีความเป็นไปได้สูงนะคะสำหรับกองที่สองที่จะมีโอกาสพัฒนาเป็นการได้คบกัน และ ในอนาคตนะคะความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรความสัมพันธ์นะคะ ก็คือ <coughs> ความสัมพันธ์ในกองที่สองนี้คือ เป็นความสัมพันธ์ที่ แบบรอคอย รอคอยความ เอ่อสมดุลสมดุลก็คือรอคอยโอกาส นะเราพัฒนาไปแล้วเนี่ยเราก็รอคอยโอกาสโอกาสที่จะ ได้มาใกล้ชิดกัน มีโอกาสจะได้มาใกล้ชิดกัน นะคะอันนี้คือทำไมปวดหัวคะ อันนี้ก็คืออาจจะเป็นแบบว่า เราอาจจะคิดมากอะค่ะ กับความสัมพันธ์นี้ก็ได้นะคะเพราะว่าไพ่ จัสติกเนี่ยเป็นไพ่แห่งความยุติธรรมเป็นไพ่แห่งความดีก็แล้วกันคือมันเป็นสิ่งที่ดีจะรักใครชอบใครเป็นสิ่งที่ดีไม่ต้องไปคิดมากอาจจะได้พัฒนากันนะคะสิ่งที่เรารอคอยจะได้พัฒนา ได้มาเป็นคู่กันนะคะได้มาคุยกันอันนี้ก็คือยังไม่ถือว่าเป็นความรักรันจวนใจก็อาจจะได้มองมองส่องๆหรืออาจจะไม่กล้าก็ได้ สุดท้ายอาจจะตัดสินใจแบบ อืม เลิกล้มดีกว่า ไม่เอาอะอะไรประมาณเนี้ยไม่กล้าปิดหน้าปิดตานะกับชาวกองที่สอง แต่ มันก็มีไพ่ไม้ที่แบบมีความพัฒนา มีความเลื่อนระดับค่ะ เลื่อนระดับ นะคะนี่เราแอบจะไปชอบคนในที่ทำงานก็ได้นะคะเนี่ย อาจจะไปแอบชอบหัวหน้าเข้า <laughs> เนาะใช่ไหม หรือเปล่าไม่รู้นะก็เดาๆเอาก็คือไพ่บอกว่า อาจจะนะคะอาจจะมีการพัฒนาถ้าเราไม่เลิกล้มเสียก่อนก็คือให้รอ ไพ่แบบชาวกองที่สองก็คือให้รอนะคะสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นกับคุณอย่างแน่นอนนะคะถ้าเรามีใจอดทนรอไปอีกสักระยะหนึ่งนะคะก็ขอเป็นกำลังใจกับชาวกองที่สองขอให้สมหวังพบรักอย่างแน่นอนนะคะ ต่อมา มาดูกองที่สาม แต่แนว Queen of Pentacles King of Cups ว้าวกองที่สามอ้าวแล้วทำไมมีสี่ดาบ สี่ดาบมีมาได้ไงเดทนะคะ แล้วก็เก้าเหรียญสิบเหรียญว้าวนะคะ กองที่สามนี่นะคะ คนที่เรา นะคะ แอบชอบอยู่ เขาก็ชอบเราอยู่เหมือนกันนี่ใครเลือกกองที่สามมั้งคะดีใจด้วยอ่ะปื้มปื้มปื้ม นี่ แอบขนลุกอยู่เล็กๆนะคะ แอบขนลุกอยู่คือ คือมันเป็นไพ่คู่อะค่ะเนี่ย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 โอ้ยเป็นไพ่คู่อะค่ะนะคะ คนที่เราแอบชอบแอบ แอบแอบรักแอบชอบ เขาคนนั้นก็แอบรักแอบชอบเราเหมือนกัน แต่ ต่างคนต่าง เฉยไง ต่างคนต่าง อยู่นิ่งนอนนิ่งเลยเฉยต่างคนต่างไม่กล้าพูด เอ่อฝ่ายชายก็ไม่กล้า เข้ามาจีบฝ่ายหญิงก็ไม่กล้าบอกนะคะชาวกองที่สองนะคะบอกไปเลยบอกความรู้สึกเราไปเลยมันไม่มีอะไรผิดหรอกค่ะความรักเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ดีมีความรักต่อกันก็ดีอยู่แล้วบอกไปเลยแต่ในไพ่บอกว่าไม่กล้า ไม่กล้าเอ่ยนามเอ่ยปากอะไรเลยนะคะแต่เรารู้อย่างนี้ก็ดีแล้วว่าเขาก็แอบชอบเราเหมือนกัน เออแล้วมันก็เป็นไพ่คู่นะก็อาจจะเป็นคู่แต่ตอนนี้ยังยังยังไม่ดำเนินการเท่านั้นเองนะคะทีนี้ อนาคตนะคะ ความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไร ความสัมพันธ์ The Death นี่ก็หมายถึงว่า เรานะคะ จะต้องจบ กับอีกคนหนึ่งก่อน นะคะ เราจะต้องจบอีกจากคนหนึ่งก่อน คือมันยังมีปัญหาคาราคาซังนะคะเนี่ย ยังมีปัญหาคาราคาซัง ชาวกองที่สามเนี่ย เราจบปัญหาตรงนี้ได้เมื่อไหร่ เราอยู่มีความสุข มีความ อุดมสมบูรณ์พูนสุข ไม่มีความเครียดกับปัญหาเก่าๆแล้ว นั่นแหละ เราถึงจะได้ คู่คนนี้มาเป็นคู่ครองและครอบครัวนี่ ต่อไปไม่นานนะคะไพ่ไพ่บอกว่าไม่ได้นานเลย ไม่นานเกินรอนะคะไพ่กองชาวกองที่สามสมหวังในรักแน่นอนนะคะชาวกองที่สามค่ะกองที่หนึ่งชาวกองที่สองก็ไม่ต้องน้อยใจนะคะมีโอกาสพัฒนาได้เหมือนกันนะคะความรักเป็นสิ่งที่ดีนะคะบอกรักกันไปเถิดไม่ผิดกฎหมายอะไรหรอกรักก็รักชอบก็ชอบบอกเขาไปเลยกลัวอะไรล่ะ แล้วกล้าหน่อย <laughs> ก็เช่นเคยนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ เม้นมาเลยนะคะ อยากจะติชมหรือว่าอยากจะเสนอ เอ่อ ว่าอยากจะดูแบบไหนก็แนะนำกันเข้ามาได้นะคะ กับ อี พี นี้ อี พี ที่สิบสาม ก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย